มาวางระเบิดกันเป็นไงยิงกันปุ้งปุ้งปัง
โอ้โห
หนูโดนตั้งแต่ตรงนู้นแล้วนะพี่ระเบิด
นี่หน้ายังดำอยู่เลยเนี่ย
นี่ยังดำอยู่เลย
คนรุ่นพี่ตั๊กเนี่ยนะมีอายุไปหมดแล้วพี่ตั๊กยังสวยแล้วก็เซ็กซี่ยังน่ารักอยู่
อ๋อ
ใช่
นั่นไง
นี่เป็นไง
เห็นไหม
นี่นี่เป็นไง
นั่นนั่น นั่น
แหม
เห็นไหมถ้าไม่งั้นเขาจะครองใจสามีมาเป็นสิบสิบปีเหรอ
เอ อ
แหมนี่โอ้โหพูดซะยาวเลยเป็นสิบสิบปี
สิบสิบปีนี่
เซ็กซี่
นี่ก็เท่ากับว่าพี่ตั๊กเป็นวัตถุโบราณสิ
ยาว พูดอีกแล้ว
แล้วแล้วแล้ว
คนเราเขาต้องมีดีเรื่องอื่น
ใช่
จ้า
แล้วใช้
มันไม่ใช่เรื่องว่าสวยอย่างเดียว
นี
ใช่
่
ใช้เวลานานไหมถึงจะอายุเยอะขนาดเนี้ย
แต่ยังไงนี่แต่ยังไงก็แล้วแต่โต้ผมเห็นโต้ตั้งแต่หนังเรื่องแรกผมก็ยังดูสาวเหมือนอย่างนั้นตลอด
อะไรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เด๋อเดี๋ยว
ใช่
เอา
ไม่ใช่ คิว
ยุง
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่โยก
ถ้า
ไฟไฟ
ถ้าไม่ใช่เพราะเขาผมไม่ยอม
ใครบอกลูกเกดลูกเกด
ลูกเกด
ก็ที่หลัง
เอาวางเหอะระเบิดอ่ะ
เออวางระเบิดกันดีกว่า
ที่หลังอย่าให้ อย่าให้ยุงกัดทีที่หลังอย่างก็กอดออกไว้สิเรื่องยุงเหรอครับผมไม่เคยกลัวเพราะผมมีกยสิบห้า
เออเดี๋ยว อะ
อ้าวมาวางระเบิดกัน
นี่นะ นี่นะ
อ่าฮะ
ดูโฆษณาอย่างเดียวเลยนะเนี่ย
โฆษณาเขาเหรอเรา
วันนี้เขาดูทีวี
คนเนี้ย
อ้าว
ก็โอ้รู้จักหมด
เออดูโฆษณาอย่างเดียวเลย
เอาละนะกล้วยสีป้ายนี้นะกล้วยจะมอบกับให้ใครอ่าไปแล้ว
อ่าไปแล้วไปแล้วหนูแล้วกัน
อารอนให้ใครดี ให้ใครนะ
เธออะ
อันที่จริงไม่ต้องให้หนูหรอกเครื่องสำอางที่บ้านเยอะมาก
เอาอารอนไปอีกอันหนึ่ง
อารอน
เอาอารอนไปก่อนเอาใครอีก
แล้วกัน
ต่อไปพี่เด๋อ
เฟรส
เอาพี่เด๋อ
อา
อะไร
อันนี้แล้วกัน
เฟรสเอาให้อันนั้นเลยเหรอเภสัชอ่าเอาเภสัชให้พี่เด๋อ
อันนี้เหรอ
อ่าคุณหม่ำเลือกเอาเอาอันไหน
เออเออ
ให้เลือก
ผมเป็นคนที่ไม่ไม่ไม่ชอบเครียด
ให้เลือกเอง
อ่า
เครียดน้อยหน่อยก็หนึ่งเม็ดเครียด
เนี่ยจะ
อ่า
มากหน่อยสองเม็ด
แล้วพายใคร
ตัวมันลิมง
อ้าวตัวมันอยู่แล้ว
เอานนแล้วกันนะ
เอาไหนก็ได้ผมอ่ะเอาเนี่ย
เฟรส เอาเฟรส
อ่านี่ผมจองไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนี่ย
ให้พี่ให้หม่ำ
โอเค
อ้าวเขาจองไว้เลยอ้าว
อ่าให้ให้เฟรชคุณหม่ำ
มายืนเฝ้าไว้มายืนเฝ้าไว้
ยืนเฝ้าไว้เดี๋ยวหาย
อืม
แหม
ครับ นี่
เหมาะกันจริงๆ
เรามาถ่ายแฟชั่นกันเหรอ เอาละสิป้ายจะเปิดของใครดีก่อน
อ่าสี่ป้ายเปิดใครก่อน อ่าเพรส
เอาละคุณหม่ำเปิดลูกอมเฟรชก่อนมาดูซิว่าเฟรชของคุณหม่ำนั้นจะมีกี่ป้ายมีกี่ดอกแต่ละนะติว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 
เพรส
เดี๋ยวก่อนได้ยังไงเห็นแล้ว
หนึ่งแล้วใช่ไหม
หนึ่ง
หนึ่งแล้ว
เต็มที่ไม่เกินสองถ้าเลยสองปาดคอท่านผู้ชมไปปาดคอ
อ่า เดี๋ยวก่อน แปลมีดมารอปาดไว้เลยดีกว่า
หนึ่งแล้วนะ
โอ้ยรอดไป
อ๋ออ๋อ
ผมบอกแล้วแค่สอง
ปาดเลยดิ
เท่าไหร่
เขาบอกแค่สองมันตั้งสี่ห้าอัน
อ้าวนี่ไงมือขวาดูมือซ้ายสิ
นี่เก่ง
ไหน
อ๋อ
เกลียดจริงเลย
อ่ะสี่ถือว่าน้อยมากเลยนะสี่เนี่ย
สี
เรื่องอะไร
สี่
ถือทำไมไว้ที่เก่าสิ
อ๋อครับ
ผมมาทำงานผมเป็นลูกจ้างคุณปัญญาไม่ใช่ลูกจ้างคุณเฮ้ยเฮ้ย
เหรอครับ ไม่
แหม
ต่อไปของอะไรดีของนักกล้วย
อ้าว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 
นักกล้วยอันไหน
ทัวมันลิมองของนัก
นี่แหละ
นี่ของนักกล้วยถั่วมันหลีมง
กล้วย ตราเจดีคู่
ถั่วมันหลีมงนี่รู้ดี
แหม
น้อยน้อยน้อยดอกก็ดี
มาก น้อยๆดอก
ถ้ามากดอกก็มาก
มันมีดอกเดียวเลยเหรอ
เขาเรียกปานขาว
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยขาว
โอ้โห แหมใครจะไปรู้ว่าคนมีอายุจะดวงดีขนาดนี้
ดีไหนโผล่มาตัวหนึ่งแล้วน่ะ
โอ้โห
อ๋อ
โอ้
ห้า
โห
ห้านี่ดีหรือร้ายเนี่ย
ห้านี่ปานกลาง
ไม่
ปาน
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 กลางมัช
กลาง
ปานไม่ปานกลางค่อนไปทางแย่
ชิมา มีอย่างนั้นด้วย
เออห้านี่ถือว่าเยอะนะ
นี่เปิดไปดีครับ
อ๋
เปิดหนูลูกมีพ่อมีแม่นะมาเปิดกันง่ายๆ
อ
พี่หนู
ของหนูหายไปไหนหนูหาย
นี่อยู่นี่พี่หนูผมเปิดเองอันเนี้ย
นี่เดี๋ยว
ยากยาก
อาจารย์ครั้งที่แล้วอาจารย์เปิดหนูแปดนะ
อ้าวแล้วถ้าคราวนี้ไม่เปิดฉันก็แปดแล้วสิ
เออ
มือออกสิ โง่เฮงดี
โอ้เฮงดีไหม โอ้โหมา
ไหลมาเถอะ
นี่ มาตั้งแต่รบเก้าสิบเจ็ด
ไหล
ดู
แหม สอง โอ้เท่ากันเลยเนี่ย
นี่มันใกล้เคียงกันเลยนะ
เท่ากันเลย
อ้าว
ของพี่เดอดิ อ่ะ
เอารถนั่ง
ใจเอ๋
นี่
มีกระตุก
นี่เขารู้แล้วเขาไม่มีใครเขาเสียวแล้วเขาคำนวณถูกมาแล้วว่าพี่เด๋อมีเท่าไหร่
มีกระตุก
ไม่แต่เปิดให้เสียว
อ่าอ่าเอาอีกทีเอาอีกทีอ่า เป็นไงคนสูงอายุเขาเล่นน่ารักเนอะ
เท่าไหร่
ไม่ได้ออกกำลังไม่ได้ออกกำลังเลยนานๆออกที
สามสาม
คณะเขาปัญญาอ่อนหมดแล้วคณะที่
เอามาสรุปกันตอนนี้นะคะสรุปแล้วคุณหนูมีห้าคุณหม่ำมีสี่นะกล้วยมีห้านะเด๋อมีสามนะตั๊กมีหนึ่ง
มีห้า มีสามพี่ตั๊กมีหนึ่งอ่า
เฮ้ยหาวทำไมนะ นี่ไหนว่ามาทำงานให้คุณปัญญาไง
โธ่อุตส่าห์หลบกล้องเมื่อกี้เนี่ย
หาวเหรอ
ไม่ไม่ลบหาวเห็นเห็น
หาว
เอาละ
พักกันแป๊บนะ
พักกันแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาดูว่าใครจะโดนระเบิดสักครู่เดียวครับ
อ่า
อ่าปูด
จุดพลุกันได้ทุกวัน
จุดได้ทุกวันบางคนนึกว่า
ทุกวันทุกครั้ง
ลอยกระทงแล้วเหรอ
ไม่ใช่นี่คือรายการระเบิดเถิดเทิง
ใช่แล้ว
สัญลักษณ์ของรายการต้องมีระเบิดเพราะมันขึ้นต้นด้วยว่าระเบิด
ใช่
ใช่แล้ว
ถ้าไม่มีการระเบิดระเบิดแล้วจะเป็นรายการระเบิด
แถวบ้านเป็นบั้งไฟไหมเหรอ
ในเมื่อเห็นช่วงระเบิดฟู่หมายถึงถึงช่วง
วางถอดสลักระเบิด
ถอดสลักระเบิด
ระเบิดนะมีอยู่แล้วแล้วเถิดเทิงอันไหนอ่ะ
เถิดเทิงเนี่ยก็คือความสนุกหรรษาหลังจากที่มันระเบิดเสร็จแล้ว
เถิดเทิง
อ๋อเขาเรียก
มันก็เถิดเทิง
ใช่
เถิดเทิงแปลว่าระเบิดระเบ้อ
ระเบิด
ระเบิดระเบิด
นักกล้วย
เออ
ถ้านักกล้วยเข้าไปในตู้ปุ๊บถอด
อ่า
เออ
สลักระเบิดมาปั๊บถ้าไม่โดนแป้งรับสร้อยหนึ่งบาทจากทเวลพัท
รับ นี่
จากเถิดพัก
น
ผมเคี
่
แล้วถ้ากลับบ้านไปนะ
ยให้
อ๋อ
เออ
สวยงามหล่อเหลาเดินกลับบ้านไปพร้อมกับภรรยา
อย่างสะอาด
ใช่
ซึ่งมานั่งรออยู่
สะอง
อือ
ไม่มา
เอาไม่มาเหรออุ้ย
แล้วแล้ว
อุ้ยลืมเขาไม่ให้พูดใช่ไหม
เดินไปสะโอดสะองแล้วก็เดินตกท่อ
ถ้ากลับบ้านไปตัวเปล่า
ครับ
อ่า
ก็จะมีเครื่องปรับอากาศหนึ่งเครื่องมอบให้
ใช่แล้วก็
โรงแรมอิมพีเรียลแม่ปิงคู่อิงเมืองเชียงใหม่ก็จะมอบบัตรที่พักให้สามวันสองคืนพร้อมอาหารเช้าคู่กับภรรยาไปได้เลย
นี่
น่า
ช่วง
อ้าว
ไป
นี้เขามีเอลวิสเมมโมเรียล
จริงหรือเปล่าเนี่ยเขาพูด
น่ะเอวิสตามตามใจเอาอะไรดีครับ
เกินไป
อ้าววอร์โฟนนะ
เวอร์โฟน
อะไรนะ พันแปดดิจิตอล
เวอร์โฟนพันแปดดิจิตอลดูซิว่าจะใครอยู่ในเวอร์โฟนพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วหนึ่ง สองสาม
ว้าวว้าว
มี
ไม่
ทำไมอ่ะ
บวกมีบวก หนูจำได้ไหมเที่ยวที่แล้วเราสองคนชื่นมื่นขึ้นสุขกันอยู่ข้างใน
แล้ววันนี้ก็จะไม่ลืมวันเก่าๆ
จำได้ถ้าเราจำไม่ได้เราจะยืนตัวชาเหรอ
เลือกอีกป้ายหนึ่ง
งั้นก็เลือกซะเลย
แหม
อ้าว
นึกว่ารอดไปแล้วเชียว
ไม่ได้ใช่ โกกิ
โอเค
แป้งกรอบโกกิ
โกกิ
วันนี้ท่านจะได้ดูตลกชุบแป้งทอด
เอาละ
พร้อมแล้วพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม
อ้าว
เป็นไง
มามาซะดีๆ
อย่างนี้เขาเรียกอะไรรู้ไหมพี่
เอง เรียกอะไร
มัมแอมมัม
เออ
เร็ว
มัม เราไม่ได้แกล้ง
ทำไมอ่ะ
แหมหลิวเดินก็ต้องมีนางเอกเคียงคู่
แล้วอย่าโอ้เอ้
นี่ อย่า อย่านี่ เป็นไงเป็นไง ตาย บอกแล้ว
เออเอาดิเอาดิเออสู้นะสู้นะ
พี่พัด พี่พัด ไอ้ชาติมันชกข้าพี่พัด
ข้าก็บอกเอง แล้วใช่ไหมไอ้ผิวอ่ะอย่าไปยุ่งกับมัน
พี่พาด
ไอ้ชอดมึงฆ่าแม่กู
ตายแล้วเถอะ ไอ้เฮิบ ไอ้เฮิบเอ็งยังไม่ได้เลือกเลยว่าเบอร์อะไร
เอานัสิงห์ นัสิงห์
เออ
ไอ้ชาติ
ห้าประหยัดไฟ
อ่า
ประหยัดไฟ
เอา
เบอร์ห้าประหยัดไฟ
เบอร์ห้าประหยัดไฟ
มัม
เอาเบอร์ห้าเอา
อ้าวเบอร์ห้าเข้าตู้
นี่
กูฝากไว้ก่อนไอ้ต๋อมเอา
ใจเย็นๆห่างๆ
คนแถวบ้านชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านอย่างนี้แหละ
เบอร์ห้าพร้อมแล้วประหารหนึ่ง สองสาม
นี่